สวัสดีทุกคนเนี่ยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกันเช่นเคยนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสอนวิธีโหลดเพลงจาก YouTube นะครับ คือโหลดให้กลายเป็นนามสกุล MP3 นะครับ ก็วิธีง่ายๆเลยนะครับ ก็อย่างแรกเลยให้คุณไปหาเพลงนะ เพลงจาก ให้หาเพลงอะไรก็ได้นะ สมมติผมจะเอาเพลงอันนี้นะ เพลง เป็นเพลงในคอนะฮะสมมุติผมจะเอาเพลงนี้คุณก็ก๊อป URL นะ คัดลอกไปฮะหรือกด Ctrl C ก็ได้นะ หลังจากนั้นคุณก็มาหน้า Google อ้าวแป๊บนึงฮะเป็นอีกแล้วนะครับ ตัวเวลาก๊อปทีไรตัวหนังสือพิมพ์ไม่ได้นะ ก็มาหน้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ YouTube MP3 นะ พิมพ์ว่า YouTube MP3 นะฮะ หลังจากนั้นก็เข้าเว็บแรกนะครับ YouTube MP3 YouTube to MP3 Convert นะหลังจากนั้นคุณก็ก๊อป URL ใช่ไหมหลังจากนั้นคุณก็ นำมาใส่ตรงช่องนี้ฮะ กดวางไหมครับ แล้วก็ convert วิดีโอนะฮะ รอแป๊บนึงฮะ แล้วก็ รอมันโหลดประมวลผลวิดีโออย่างให้กลายเป็น นามสกุล MP3 หลังจากนั้นก็จะได้นะครับ ได้มาแล้วแล้วคุณก็ กดคำว่าดาวน์โหลดนะ มันก็จะบอกด้วยว่ากี่นาที มันก็จะบอกว่า 3 นาทีนะฮะ แล้วก็บอกชื่อเพลงนะ หลังจากนั้นคุณก็กดดาวน์โหลดเลยครับ รอสักพักนะ กดดาวน์โหลดไปเลยฮะ ก็ขึ้นแล้วนะครับ คุณก็โหลดไปฮะ สมมติผมจะโหลดไว้นี่นะ โหลดไว้หน้าเดสก์ท็อปเลยแล้วกันนะ เนี่ยโหลดไป ก็โหลดแป๊บเดียวเลยนะ มันจะแปลงนามสกุลเป็น MP3 ให้เลยนะสำหรับ อันนี้นะ ก็มาดูวิดีโอนะฮะ เนี่ย ก็จะได้แล้วนะครับ โอเคสำหรับคนไหนที่ อยากได้นะ ก็มาหาโหลดกันได้เลยนะครับ ก็ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ใต้ description นะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เหมือนเดิมครับ